ฮัลโหลค่ะแม่
ลูกกินข้าวหรือยัง แล้วอาทิตย์นี้กลับบ้านไหม
อืม ยังไม่ได้กินเลยอะแม่ แต่ไม่ต้องห่วงนะแม่ เดี๋ยวหนูไปกิน แต่ช่วงเนี้ยมันยุ่งยุ่งอะแม่ แล้วก็ อาทิตย์นี้ก็คงไม่ได้กลับบ้านอะ
ไม่เป็นไรจ้ะลูก ยังไงก็อย่าลืมกินข้าวกินปลาด้วยนะ
ได้จ้ะแม่ ยังไงแม่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ
จ้า จ้าลูก
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
16 มกราน้อมบูชาพ้องครูทั่วไทย ประกาศให้โลกรู้ไว้ ความยิ่งใหญ่เกียรติและศักดิ์ศรี น้อมกราบไหว้ท่านบูรพาจารย์กตเวที ท่านผู้ประสาทวิธีคุณความดีอบรมจริยา 16 มกรา น้อมบูชาประกาศก้องไพร ว่าครูนั้นคือผู้ให้ งานยิ่งใหญ่เหลือคณา แบบอย่างซื่อตรงสัจจะดำรงสืบทอดกันมา แตกฉานก่อเกิดปัญญา เมตตาอบรมสมความเป็นครู คนเป็นครู ภูมิใจในงานสร้างคน ไกลไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชนต้องมีความรู้ มีเด็กที่ใด แม้ห่างแสนไกลเพียงใดมีครู พรากเพียรจัดการเรียนรู้ยืนหยัดสู้ด้วยอุดมการณ์16 มกราวันที่ข้านั้นภาคภูมิใจ ขอกราบบูชาจากใจ ธูปเทียนดอกไม้พร้อมใจร่วมกัน นำทางสร้างบุญ เกื้อกูลเคารพอภิวัน ระลึกพระคุณอันนั้น ด้วยใจ นิย มบูชา ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกาญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง คนเป็นครู ภูมิใจ ในงานสร้างคนไกลไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชนต้องมีความรู้ มีเด็กที่ใด แม้ห่างแสนไกลเพียงใดมีครู ภาคเพียรจากการเรียนรู้ยืนหยัดสู้ด้วยอุดมการณ์16 มกรา วันที่ข้า อธิษฐานใจ นับจากวันนี้ต่อไป มุ่งมั่นตั้งใจ เดินหน้า ฝ่าฟัน ร่วมแก้ปัญหา การศึกษานำพาสร้างสรรค์ สร้างงานสร้างสิทธิทุกวัน เดินตามรอยเท้า ของครู
ลูก
อ้าวแม่
คิดถึงจังเลยลูก
มาได้ยังไงคะเนี่ยแม่
มากับพ่อหนูนั่นแหละจ้าลูก เนี่ยกลัวลูกหิวนะ วันนี้แม่ทำกับข้าวอร่อยๆมาให้หนูด้วย
หนูกำลังหิวอยู่พอดีเลยค่ะ คิดถึงกับข้าวฝีมือแม่
จ้าแม่ก็คิดถึงหนูเช่นเดียวกันจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่ทำอะไรมาให้หนูทานเนาะ
16 มกราน้อมบูชาพ้องครูทั่วไทย ประกาศให้โลกรู้ไว้ ความยิ่งใหญ่เกียรติและศักดิ์ศรี น้อมกราบไหว้ท่ รย์บูรพาจารย์กตเวที ท่านผู้ประสาทวิธี คุณความดีอบรมจริยา 16 มกรา น้อมบูชาประกาศก้องไพร ว่าครูนั้นคือผู้ให้งานยิ่งใหญ่ เหลือคณา แบบอย่างซื่อตรงสัจจะดำรงสืบทอดกันมา แตกฉานก็เกิดปัญญา เมตตาอบรมสมความเป็นครู คนเป็นครู ภูมิใจในงานสร้างคนไกลไกลทั่วทุกแห่งหน เยาวชนต้องมีความรู้ มีเด็กที่ใด แม้ห่างแสนไกลเพียงใดมีครู พรากเพียรจัดการเรียนรู้ยืนหยัดสู้ด้วยอุดมการณ์ 16 มกรา